สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับก็ จะมาแนะนำวิธีการ ติดตามคลิปวิดีโอของครูต้านะครับสำหรับใครที่ เล่นเล่นคอมพิวเตอร์นะครับหัดเล่นใหม่หรืออะไรยังไงนะครับก็ ให้คลิกไปที่ YouTube นะครับเข้าไปที่เว็บ YouTube นะครับแล้วก็เข้าไปที่เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงลูกศรชี้เนี่ยนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับพิมพ์คำว่า มมสนะครับเนี่ยมมส มันก็จะขึ้นว่ามมสสอนขับรถให้นะครับ เนี่ยนะครับมมส เอาก็มาเลือกดูนะครับเนี่ยมันเลือกลงมาที่มมสสอนขับรถนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่คำว่ามมสนะครับเลื่อนลงมานะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเลื่อน มันก็จะเป็นรูปแบบของการ คลิปทั้งหมดที่ผมได้อัปโหลดใน YouTube นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีลูกค้าต่างๆมากมายนะครับทั้งต่างประเทศในประเทศ แล้วก็ไทยฝรั่งจีนญี่ปุ่นนะครับ อเมริกาก็ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ thank you so much มากๆนะครับทุกๆคนทุกๆพื้นที่ที่ติดตามครูต้านะครับ สำหรับวิดีโอในรอบนี้นะครับเท่าที่ผมอัปเดตมาก็ทั้งหมด มีประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก วิดีโอนะครับนี่คือยังไม่มีเวลาอัพให้หมดนะครับจริงๆมันมีเยอะมากนะครับแล้วก็นี่เป็นการลงครั้งที่สองนะครับ คนติดตามก็ไม่มากนะครับ ก็ แปดพัน กว่าคน นะครับ แล้วก็ยอดวิวก็รอบนี้นะครับรอบนี้ประมาณสามเดือนนะครับประมาณเกือบสองล้านวิวแล้วนะครับ การติดตามนะครับก็คลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าติดตามอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับมีคำว่าติดตามเราก็คลิกเข้าไปคำว่าติดตามนะครับ พอกดติดตามแล้วเนี่ยทุกอย่างที่ผมอัพนะครับท่านจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของผมนี่นะครับแดงๆนี่นะครับ เวลาเราคลิก คลิกที่บนชื่อก็ได้ครับแล้วก็กดติดตามลงไปตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็ผมก็ภาษาผมก็ไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้ Google ช่วยในการแปลบางทีมีฝรั่งมามามาคุยด้วยนะครับผมก็จะต้อง นี่นะครับมันอย่างเช่นวันนี้แล้วก็มีฝรั่งเข้ามาถามอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการแอดเพื่อนกับครูต้านะครับ ก็พิมพ์เข้ามานะครับ เวลาท่านแอน on นะครับ on เฟซของตัวเองแล้วนะครับ ก็พิมพ์ค้นหานะครับมมสสอนขับรถ มันก็จะมีเพจของครูต้านะครับ หรือว่า เพจของของผมก็จะชื่อเพจว่ามมสสอนขับรถนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เพจของผมก็เนี่ยนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่นิดไม่หน่อย แต่ว่า เพิ่มเป็นกำลังใจให้นะครับหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม ใครอาจจะมองว่าเล็กน้อย แต่ผมก็คิดว่าโอเคนะครับ ถ้ามีคนไลค์ก็ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับใครที่ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับ ก็แอดเข้ามาเป็นเพื่อนได้นะครับ บางทีในเพจนั้นมันจะเด้งมาช้ามากนะครับ ก็เนี่ยนะครับ Facebook ผมก็ชื่อ ครูต้านะครับ มหาสารคามนี่ครับ นี่นะครับ แอดตามนี้เลยนะครับ ครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับ แอดเข้ามาได้นะครับผม มันก็จะเด้งตลอดนะครับ บางทีก็ตอบช้าบ้างนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าต้องการแบบเร่งด่วน ต้องการข้อมูลที่แบบคุยคุยได้ชัดเจนมากกว่าพิมพ์นะครับ บางทีคุยโทรคุยมันจะง่ายกว่ากันนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทรที่ท่านเห็นนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือจะแอดไลน์ในเบอร์เดียวกันนะครับ แอดมาได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่น Facebook นะครับ ก็แอดไลน์ ได้ แอดเฟซได้นะครับผม เนี่ยอย่างเช่นมีลูกค้าฝรั่งนะครับ ลูกค้าเราก็มีหลายประเทศนะครับ ติดตามกันอยู่นะครับ ฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่น ประเทศลาวพม่ากัมพูชามีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ อย่างเช่นการคุยภาษาตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็คงใช้ ลักษณะเหมือนว่าเออมี Google ช่วยนะครับ เนี่ยมีลูกค้าฝรั่งนะครับ เอามาถาม เกี่ยวกับเนี่ยครับ เกี่ยวกับการสอนว่าอะไรยังไงเนี่ยครับ เขามาจากประเทศ อเมริกานะครับ ก็คุยกันไปแล้ว แต่ก็ เขาก็อยู่ไกลนะครับ เขาได้แค่ถามแล้วก็ดูวิดีโอของเรา แล้วก็รู้สึกชอบนะครับ ก็ใครที่ชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผม รับสอนทุกพื้นที่นะครับ ทุกจังหวัด เอาที่อยากจะเรียนจริงๆนะครับ ผมจะไปสอนให้ถึงบ้านได้เลยนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้ อันนี้มีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ในโลกนี้เลยนะครับ ที่ไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอนนะครับผม แล้วก็ถ้าใครคิดว่าเกิน สี่ห้าพัน ไปแล้วนะครับเรียนไม่ได้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับ เพราะว่าหาเรียนที่บ้านเอาก็ได้นะครับผม เพราะว่าการที่ผมเดินทางนั้นมันมีราคาอยู่ตายตัวอยู่แล้วนะครับต้อง สี่ห้าพัน ขึ้นอยู่แล้วถ้าผมไม่เดินทางนะครับสอนในพื้นที่ก็ สองสามพัน ก็เรียนได้แล้วนะครับผม ก็เอาตามความเหมาะสมนะครับผม สำหรับวิชาที่สอนนะครับก็คือว่าจะเน้นให้การขับรถนะเป็นเร็วที่สุดนะครับไม่มีการกักวิชาไม่มีการเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็มามามาติดตามเอานะครับว่าจะสอนยังไงนะครับแต่ผมจะสอนให้คุณเป็นในการขับขี่เร็วที่สุดนะครับ เราจะไม่ให้คุณมานั่งดูวิดีโอวิดีโออะไรมากมายนะครับก็คือทฤษฎีกับการขับนั้นก็จะอยู่ในรถนะครับผมก็ลองมาเรียนดูนะครับ เนี่ยนะครับติดตามกันได้นะครับใครที่ยังไม่ติดตามก็คลิกติดตามได้เลยนะครับวิดีโอก็มีประมาณเกือบห้าร้อยวิดีโอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเนี่ยอัพไปเยอะมากนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ยอดวิวทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับ ก็โอเคนะครับ เป็นการอัปเดตครั้งครั้งใหม่นะครับที่ ครั้งที่แล้ววิดีโอหายหมดนะครับก็เสียลูกค้าไปเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ก็อัพขึ้นมาใหม่แล้วฝากติดตามผลงานครูต้าด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีเอ่อ อะไรบ้างเนี่ย หน้าแรก ไม่ใช่ เกี่ยวกับ playlist นี่ก็ไม่ผมก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็ได้แต่อัพ ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรยังไงนะครับก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ สำหรับข้อมูลต่างๆนะครับก็ อยู่ยอดการติดตามของผมนะครับ ก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีมีดัง มาดังมาเรื่อยๆนะครับวิดีโอที่มีการ ดูจำนวนมากขึ้นนะครับ เร็วๆนี้มันก็จะบอกอยู่เรื่อยๆนะครับผมเป็นเจ้าของวิดีโอที่ดังอยู่ตอนนี้ก็คือว่า สอนน้อง เอ่อโอเน็ตนะครับในการจอด นะครับ สอนจอดเกียร์ออโต้น้องโอเน็ตน่ารักนะครับชื่อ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 วิดีโอนะครับมันอาจจะเล็กๆไปหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะขึ้นที่ผมเป็นเจ้าของช่องนะครับมันก็จะบอกว่ามีอะไรดังที่สุดนะครับวิดีโอที่มีการติดตาม สิบอันดับนะครับมากที่สุดนะครับก็เนี่ยนะครับสอนบนถนนใหญ่นะครับที่ดังมากที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ มีจำนวนการดูนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ จะเกือบ สองแสน วิวแล้วนะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับเกือบ สองแสน วิวนะครับวิดีโอเดียว นะครับ แล้วก็มือเยอะนะครับเนี่ยสิบวิดีโอเนี่ยรายชื่อทั้งหมดนะครับ ดังมากเราไปลอง คลิกติดตามดูนะครับว่าเขาดูเยอะเพราะอะไรนะครับไปดูนะครับ แล้วก็ประเทศที่ติดตามนะครับภูมิภาคอันดับสูงสุดที่มาติดมาติดตามผมนะครับ ประเทศไทยตอนนี้ติดตามอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศลาวก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศไต้หวัน ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประเทศเกาหลีใต้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคนะครับมี ต่างประเทศมาติดตามด้วยสำหรับเพศที่ติดตามผมเยอะที่สุดก็คือเพศชายนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพศหญิงก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรื่อยๆนะครับมีคนมาติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ วิธีการค้นหาก็มาจาก YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเว็บอย่างอื่นผมยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าอาศัย YouTube เป็นหลักนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่มาติดตามรับชมครูต้านะครับ